เฮ้ยบักเข้พี่เฮ้ยบักเข้บักเข้ โอ้โหมันเดินจ้ำบะมาก สงสัยมันรับประทานดีนะเนี่ยมันตัวอ้วนมากเลยบักเข้ ผมได้เหรียญกี่เหรียญแล้วครับเนี่ย โอ้โหได้0 เหรียญ นี่ไงครับคุณยายแมงมุมมาเห็นไหมครับน่ะเอ้าซื้อได้ครับ เฮ้ย อ๋อคือว่าขวามือเรามันมีเหรียญอยู่20 เหรียญนะ เราซื้อได้แล้วก็หนีออกทางบอลลูนได้ด้วย หุยอยากได้ปืนอันนี้มากเลยอ่ะ มันเป็นปืนเลเซอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่อะ พี่ขอซื้อปืนไฟฟ้านี้แล้วกัน โอ้ยโคตรเท่อันนี้อะไรบักคุณต้องใช้6 เหรียญไม่มีเหรียญครับตอนนี้หมดแล้วไปกันเลยครับไปดูกันครับว่าปืนมันจะมีจริงไหมกับคุณยายแมงมุมมันจะมีจริงไหมไปกันเลยเราอยากดู intro ด้วยมี intro ไหมคุณยายแมงมุมกับปืนยังไงดีพี่ อ๋อนี่ไงครับ intro เฮ้ย ดวงดาวอันไกลโพ้นที่อยู่ทางกาแล็กซี่ โอ้โหสวยมากครับ เป็นท้องฟ้าที่สวยงามมาก <laughs> แมงมุมตัวใหญ่แน่เฮ้ย โอ้โห อะไรกันครับจะให้ผมไปดาวกาแล็กซี่เหรอ มีไม้อยู่ข้างบนด้วย ต้องโดดลงมาเอาสินะ ผมเคยเล่นครับแต่ไม่เคยรอด ตกลงน้องเคยรอดหรือไม่เคยเล่น <laughs> ใช่แล้วครั้งนี้เราจะออกให้ได้ เฮ้ยคุณตาโกรธเคืองใครมา อ๋อโกรธเคืองผมเอง เฮ้ยครับเอาละเราไปตามหาปืนตรงนั้นกันเก็บที่แคะก่อนเฮ้ยที่แคะฟันหาย เฮ้ยที่แคะหายมันอยู่ตรงไหนครับที่แคะของผมอะ มันแคะได้เลยป่ะพี่ไม่ได้ สวยแล้วครับใครเอาที่แคะผมไป
Nope.
เดี๋ยวนะที่แคะไม้จิ้มฟันของผม สวยแล้วไม่มีที่แคะด้วยมันอยู่ตรงไหนกันสงสัยต้องเอากระป๋องนี่ไงมันอยู่ตามกระป๋องกระป๋องมันแอบอยู่ โอ้โหบักกระป๋องเล่นก็ให้แล้ว เอ้ยโอ้โห มันมาทำอะไรพี่ผีตัวเนี้ยมันมาสวัสดีตอนเย็น <laughs> I see you แล้วพี่เอาวางไว้ไหน ใครไม่รู้ครับเอามาแอบไว้ตรงบักกระป๋องเนี่ย โอเคลงไปข้างล่างเหมือนเดิมพี่โตะมันเลยโตะมันเลยเบ้ <laughs> เจอบักคุณอีก ตรงนี้ไม่มีอะไรครับโอ้โห มันเฮี้ยนด้วยพี่ ผีชุดขาว เฮ้ยเพิ่งได้ยินเสียงคุณยาย I see you ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะฮะมีแค่ฟิล โยนไปก่อน คุณยายมาอย่างนี้เลยครับเอาละโยนตรงนี้อีกรอบนึง โอ้โห ไปเลยครับไปละคุณตาไม่ลงมาใช่ไหม คุณตาครับอย่ามาชะแวบหน้าผมนะ คุณตา คุณตาอย่ามาชะแวบหน้าผมนะครับคุณตา <laughs> คุณตาหูหนวกพี่คุณตาชอบเดินมากับคุณยายนะ โอเคไม่มีอะไรครับเฮ้ยคุณตาโอ้คุณตาโอ้ผมลงไปข้างล่างแล้วครับโอ้ย เฮ้ยสวยแล้วเฮ้ยผีสไนดีน่าพี่เฮ้ยเฮ้ย ไปแอบแอบนี่ดิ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 คุณตาครับคุณตาครับคุณตาอย่าเปิดเข้ามานะครับ เฮ้ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเฮ้ยตาอย่าทำอะไรผมนะ เฮ้ยน่ากลัวมากน่ากลัวจริงๆคุณตาครับไม่มีใครอยู่ ปิดประตูให้ผมด้วยปิดประตูให้ผมด้วย โอ้ยครั้งนี้แกรอดนะ โอ้ยดีนะเรามีวิชาหายตัวข้างกำแพงเนี่ย โคตรน่ากลัวคุณตาถึงกับหัวร้อน โอ้ย โคตรสยองอะใครมาเล่นกันมาเฮ้ย <laughs> ดีนะครับ คือถ้าเราโดนไล่หลังมาอย่างนี้ให้แอบชิดกำแพงไว้เลยนะมันจะมีวิชาหายตัวอยู่ คุณตาตาบอดแน่เลยมองไม่เห็นพี่เลย <laughs> ไปแล้วครับ ไม่มีใครแล้วนะ เคยยังชั่วตาเอาแบบมันหายไปไหนอ่ะพี่กลัวไหมโอ้ยพี่โคตรกลัวเลยนะมีกับดักด้วยไปเลยครับค่อยๆแอบไปอุ้ยเสียงแอดเสียงแอดโอ้ยเสียงแอดเก็บลูกหินด้วย เฮ้ยมีคนไขมีคนไขไขอะไร <laughs> ตกใจคุณตาเฮ้ย อ๋อมีคนไขเข้าไปมีใครไหมครับ ไม่มีไม่มีไม่มีเสียงหมาหอนก็เสียงดังจังเลยนะ เฮ้ยอะไรเนี่ยรูปคุณยายครับ เอ้ารูปคุณยายหาย อ๋อนะครับได้หนึ่งรูปแล้วเราต้องเก็บรูปคุณยายด้วยนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วหมดแล้วกระสุนมีหนึ่งลูกเราอยากจะรู้จังว่าคุณยายแมงมุมที่เราปลดล็อกมาเขาอยู่ตรงไหนกันนะ โอ้คุณยายเสียงใหญ่ <laughs> ตาชื่อว่าตาย่อพี่เลเซอร์หาได้จากที่ไหน จากในรูปพี่คิดว่ามันจะน่าจะอยู่ตรงข้างบ้านนะ เดี๋ยวเราลองวนดูข้างบ้านก่อนว่าปืนเลเซอร์ที่เราซื้อมาเมื่อกี้นี้มันอยู่ไหม เหมือนมีตัวอะไรเล่นน้ำด้วยพี่บักเข้ใช่ไหม เสียงยายแมนจัดเลย <laughs> เฮ้ยโอ้โหคุณตาครับคุณตา อุ้ยแกเดินในความมืดด้วยเฮ้ยโอ้โห พี่อยากจะยิงปากผีตัวนี้จังเลย ชาละวันพี่ชาละวันยายอ้วนยายอ้วนเฮ้ยสวยแล้วครับเสียงเอียดอาร์ตเฮ้ยเสียงเอียดอาร์ตมียายลงมาโอ้โหยายมาแล้วยายมาแล้ว โอ้ยโอ้ยหนีครับหนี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 เลยหนีเลย แอบก่อนแอบก่อน เฮ้ยใจจะวาย อยากรู้จังเอ้ยโอ้โห อยากรู้จังเลยครับว่าคุณยายแมงมุมเขาอยู่ตรงไหน ยายเป็นกระทุยพี่ อยากโดนโป้ง เอาได้เลยคุณตา คุณตาท้าทาย เฮ้ย ไม่มีใครครับไม่มีใคร สภาพอะไรพี่ผมเคยเห็นฝรั่งเขาเล่นอย่างโหดเฮ้ยผีมันจมอยู่ในดินได้ ไปเลยครับเอานี่ไงกุญแจ weapon key อยู่นี่เอง คราวนี้เราได้ลูกหินเลย <laughs> ลูกหินมาแล้วนะ ใส่เข้าไปเลยครับโอ้โหผีตัวนี้มันหลอกดี เฮ้ยเร็วๆไปดูคุณตา คุณตาเต้นไหมครับ โอ้ คุณยายจะขวางผมจะไปดูคุณตาเต้น โอ้ย โอ้ย คุณตาไม่เต้นเหรอครับ โอ้ยตรงนี้ไม่มีอะไรมีเลยลูกกระสุน มีวิทยุคุณตา คุณตา ในนี้มีอะไร กดชักโครกก่อนพี่ เฮ้ย โอ้ยนี่มันเขาเรียกว่าท้องเสียป่ะเนี่ย <laughs> พี่จะให้หนูดูทำไมเนี่ย ฮะไม่มีอะไรเสียงนาฬิกา เสียงนาฬิกาครับ ใจกล้ามากที่กดชักโครก <laughs> ขึ้นไปเลยฮะตรงนี้มีอะไรก่อน ตรงนี้มีอะไร ไม้ขีด ไม้ขีดเอ้ยเอาไว้จุดไฟเอาไว้จุดไฟไล่กาพี่ไปดูดซ่วมหน่อยพี่ เฮ้ย มีเสียงคนเดินมาแล้วฮะ โอ้ยทำไมเดินไวจังอะ ทำไมมากันไวเหลือเกิน หรือว่าจะเป็นเสียงคุณยายแมงมุมล่ะ ทำไมไม่เห็นมีคุณยายแมงมุม หรือมันต้องกดให้เลือกคุณยายแมงมุมก่อนไหม เราไม่ได้กดเลยเรามัวแต่พูดมาก <laughs> สงสัยมันต้องให้กดเลือกที่ว่ามีคุณยายแมงมุมก่อนแน่เลย โอเคเราจะได้ผ่านกันแล้วกัน กาขอชนะ โอ้มันยิงกายาย คุณตาขี้ฟ้องด้วยคุณตาขี้ฟ้อง คุณตาขี้ฟ้องด้วย โอ้โหเอากุญแจโยนไปก่อนแล้วกันนะ โอเคโยนไปเลยครับ อยู่นั่นอยู่นะ คุณตาขี้ฟ้องไปฟ้องยาย ไม้โอเคไม้ไม่ได้ใช้ค่อยๆโดดลงไปครับ มันมีทางออกทางใหม่ด้วยนะ เฮ้ยผีลอยได้ ใช่แล้วมันมีทางออกทางใหม่ด้วยนะ มันน่าจะเป็นออกทางบอลลูนใช่ไหม โดดไปแล้วครับ เดี๋ยวคุณตามาแน่ เราต้องออกทางไหนก็ได้ทางหนึ่ง เพื่อเราจะได้เหรียญโอ้โหลูกอยู่ตรงนั้นเลยเอ้าโอ้โหตาแดงเลยโอ้โหโอ้โหตาแดงเลยครับ โอ้ย โอ้ยทางบอลลูนพี่ โอ้ยโคตรน่ากลัวเลยคุณยายตาแดงหมดเลยครับเป็นเพราะเราไปยิงกา พี่ตั้งชื่อให้คุณตาหน่อยได้ไหม ตาแดงไหม ตาแดงนี่คือชื่อคุณตาใช่ไหมพี่ ไม่ใช่เมื่อกี้เนี่ยเขาตาแดง <laughs> ไปเลยครับไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งเราหนีทางประตูหน้าได้ฟิลเราได้มาแล้วต้องเอานี้ไปใส่ก่อนนะไม้ฝั่งตรงข้ามน่าจะเป็นพวงมาลัยใส่เข้าไปเลยครับ เดินไปเลยพี่ตั้งชื่อให้คุณตาไปแล้วนะคือตาแดงอะ อันนั้นคือตั้งชื่อใช่ไหมออกทางประตูหน้าแล้วกัน โดดลงไปเลย ไม่เห็นปืนเลเซอร์เลยพี่น่าจะลืมกดมาป่ะ Nope. ปกติมันต้องมีแล้วนะ เฮ้ยไม่มีอะไร ใส่เข้าไปเลยหมุนเลยครับ สะพานหล่นลงมาแล้วอยากเห็นคุณตาเต้นพี่เฮ้ย เขาจะยอมให้เราดูดีๆไหม เอาละ ต้องไปยิงด้านล่างมีคนฟื้นแล้วครับคุณตาเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์พี่เอากุญแจนี่ไปใส่ก่อนนะเราเพิ่งโยนลงมา โอเค เฮ้ย เสียงเหมือนมีคนเดินมา พี่คิดไปเองหรือเปล่า โอ้โหนี่ไงนี่ไงนี่ไง อ้าวกุญแจหายเลยนี่ ยายไปไหนพี่คุณยายเพิ่งเดทไปนะ เฮ้ย เฮ้ยนี่บักเข้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบักเข้มันเฮ้ยปกติบักเข้มันไม่เคยมาว่ายน้ำเล่นอะไรอย่างนี้เลยนะเนี่ย โอ้ยบักเข้มันแช่น้ำสบายใจเลยพี่ พี่ลองเอาตุ๊กตาลงไปให้มันกินหน่อยดิพี่เอ้ย โอ้ยมันเต้นพี่มันเต้นมันเต้น มันเดินเฉยๆมั้งน้องมันไม่ใช่มันเต้นมา <laughs> ยิงจะเข้ได้ไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเก็บลูกหินก่อน พี่ก็ว่าอยู่ว่าเสียงอะไรมันเล่นน้ำ โอ้ใครเอาปืนไปอุ้ยอุ้ยยิงผีโอ้โห โอ้ยลูกกระสุนหมดเลยคุณตาลูกกระสุนหมดเลย ยายโอ้โห โอ้ยหยิบไม่ทัน โอ้ยคุณยายเขาเอื้อมมือมาตีได้ไงครับ เมื่อกี้พี่ยิงซาเลดีน่าพี่หนูเห็น <laughs> เจออะไรก็ยิงหมดเลยครับช่วงนั้นสะดุ้ง โอ้ ช่วงนั้นตกใจนะ ทำไมพี่ไม่กอดคุณยายกันนี่ล่ะครับ พี่ก็พยายามกอดนะแต่ยายเขาไม่ให้กอด โอ้โห ฟิลอ่ะโอเคฟิลครับฟิลเฮ้ย โอ้โหพี่มันอยู่ด้านล่างโอ้ไปเลยครับเฮ้ยใครครับเห็นเราสองคนเลยเหรอมีทางเดียวที่เราจะรอดคือแอบมาตรงนี้นั่นแหละ มีใครไหมไม่มีละ ไปเลย คุณตาน่าจะเอาปืนไปแล้วเฮ้ยคุณยายคุณยายโอ้คุณยายไปเลยฮะ เฮ้ยคุณยายใส่ส้นสูงด้วยพี่ พี่น่าจะลืมกดปืนมาไปยังครับ ไปแล้วไปแล้ว หนังสติ๊กอยู่ไหนหนังสติ๊กอยู่ด้านนอกไหมเอ้ยสวยแล้ว สวยแล้วครับ เฮ้ย คุณยายเหรอ คุณยายเดินช้ามากเลยพี่ใช่หรือเปล่าน้อง มาแล้วไงมาแล้วไง เฮ้ย หนังสติ๊กผมหาย เฮ้ยหนังสติ๊กหาย อยู่ข้างบนแน่เลยสวยแล้ว ขึ้นไปเจอคุณตาอีกยายแกนนี่ไวมากใช่แล้วหนังสติ๊กผมหนังสติ๊กผม โอ้อยู่นี่ เหม็นปาก โอ้ย พี่ครับมันมีปืนใหม่ คือพี่ไม่ตกใจหรอกคุณยายเอาปากมาใกล้สักขนาดนั้นน่ะ <laughs> จนพี่ต้องตะโกนออกมาว่าเหม็นปากอะ ทำไมพี่ไม่กลับบ้านคะนักเรียน อ๋อคุณยายเป็นเขาเป็นครูเหรอ โอ้ย มันเหม็นจริงๆนะ <laughs> คุณยายไม่ยอมแปรงฟันโอ้ย ยายครับตีผมท่าอื่นได้แต่ท่านี้ผมไม่เอานะ โอ้ยปากเหม็นมาก <laughs> ทำไมพี่ต้องกระซิบด้วยอุ้ยมาอีกแล้วอุ้ยแกว่าฉันปากเหม็นเหรอ อุ้ยปากเหม็นมาเลยอุ้ยขนาดนี้ยังได้กิน มันมีปืนใหม่พี่ใช่แล้วโอ้ย คุณตามมาดักแน่คุณตามมาเอ้ยโอ้โหใกล้ชิดมาก อยู่ข้างบนหรือเปล่าใช่แล้วนะเฮ้ยอุ้ยปากเหม็นเฮ้ย โอ้ยมีแต่คนปากเหม็นนะ <laughs> มีคนโดเนทมาซื้อยาสีฟันให้หน่อยได้ไหมครับ โอ้โหคุณตาไม่เห็นคุณตาไม่เห็นไปเลยครับคุณตาเดินไปเลย โอ้ย วิ่งอย่างเดียวเลยนะเนี่ยโอ้ย โอ้ยปากเหม็นนะ โอ้ยบอกแล้วให้ซื้อยาสีฟันดาลี่ วันที่4คิดดูดิ เอาจริงๆนะไม่รอดหรอกครับ <laughs> ต่อไปนะน้องๆเอาแค่ easy ก็พอ เราเดินผ่านมาบันไดเนี่ยประมาณ 4-5 รอบแล้วล่ะ โอ้ยคุณยายเขาเดินเร็วมาก หนังสติ๊กอยู่ข้างบนใช่ไหมขึ้นไปเลยหนังสติ๊กผมต้องการหนังสติ๊กนี่แหละครับเออนี่ไงนี่ไงหนังสติ๊กเฮ้ยใคร กัน ออกมาเลยครับ ผมผีผมไม่กลัวหรอก เออคุณยายนี่เองเออปากเหม็นนักใช่ไหม โอ้ยยายขอโทษ พี่ไม่กลัวหรอกครับ โอ้ย เฮ้ยคุณตาอยู่ไหนอะ คุณตาครับเดี๋ยวคุณตาขึ้นมาแน่ว่าแต่คุณตาจะมาทางไหนเท่านั้นเอง เฮ้ยอยู่ไหนครับตาโอ้ยผมลุ้นคุณตานี่แหละ เฮ้ยคุณตาอยู่ไหนเฮ้ยคุณตาอยู่นี่เอง ไม่ใช่พี่หลอนไปแล้วนะนั่นเซเลนีน่าโอ้ย พี่ก็หลอนนะ โอ้นึกว่าคุณตาเฮ้ย เมื่อกี้มันร้อนมันร้อน โอ้ย บักเข้ไปไหนแล้วล่ะเดี๋ยวเก็บลูกหินกัน คุณตาอยู่ไหน เฮ้ยบักเข้พี่เฮ้ยบักเข้บักเข้ โอ้โหมันเดินจ้ำบะมาก สงสัยมันรับประทานดีนะเนี่ยมันตัวอ้วนมากเลยบักเข้ เออมันเดินเล่นมันเดินเล่นน้ำพี่ เอ้ย มันต้วมเตี้ยมน่ารักนะจระเข้ เนื้อวากิวเลยพี่เราต้องยิงคุณตาก่อน เฮ้ยมันมีตุ๊กตาสเลดีน่าอยู่โอเคเฮ้ย ตุ๊กตาสเลดีน่า เอาเขาไปปลดปล่อยกันดีกว่าแต่ว่าตอนนี้เรายังใช้ไม่ได้เราจะต้องไปเอาสายไฟมาใส่แล้วก็เอาฟิวไปใส่ เอ้ยไม่งั้นเขาก็จะหลอกยิงอยู่อย่างนี้ เราต้องยิงคุณตาก่อนคราวนี้เรามีลูกหิน3ลูกแล้ว ไม่มีใครครับตรงไหน มาแล้วมาแล้ว โอ้โห เดินโคตรไวเลยคุณยาย ต้องเอาฟิวไปใส่ใช่ไหมคุณตาอยู่ไหนครับผมรอคุณตานานมากแล้วเนี่ยอ๋อคุณตานอนโอ้โหโอ้โหเอ้ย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  โอ้โหคุณตาอย่าบอกนะผมเดทด้วยอ่ะ โอ้ ผมอยากทราบว่าผมเดทได้เพราะอะไรครับ คือเมื่อกี้นี้ก็โดนคุณตาเต็มๆไม่ใช่เหรอ ยังไงก็ไม่ผ่าน <laughs> พี่กลัวไหมครับกลัวสิฮะ คุย สิ่งที่เราเก็บลูกหินมายิงไปไม่ได้มีประโยชน์เลยครับ โอ้โหคุณยายเฮ้ยจะให้ผมขึ้นไปเอาสวิตช์ก็ไม่ได้เลยครับคุณยาย โอ้จูบคุณตาดิเฮ้ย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  โอ้ยอย่าไปหาเล่นกันนะครับ โอ้ท่าเดิมเลยคุณตา ท่าเดิมเลยนะครับคุณตา คุณยายไวมากอ้าวน้องเต้บอกอ้าวพี่เดชแล้วเหรอ โอ้โห บักเข้ตัวเดิม เฮ้ย มันต้องมีกฎอะไรไหม ดูสิแล้วปืนอยู่ไหนครับ เอ็กซ์ตร้า โอ้นี่ไงทางใหม่เหรออันนี้อะไรมีหมอกมีไฟมีบ้านเปลี่ยนสีมีฝนตกมีกลัวคุณยายมีอะไรอีกครับนี่ไงอ๋อมันต้องมากดโอ้โหเมื่อกี้ไม่ได้กดเล่นฟรี